ค่ะมาเริ่มกันที่การประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนนะคะซึ่งก่อนจะเริ่มประชุมในวันที่2เนี่ยนะคะนายกรัฐมนตรีของไทยกับกัมพูชาพร้อมด้วยประธานอินโดนีเซียได้มีการหารือปัญหาพิพาทระหว่างไทยกัมพูชานะคะโดยหลังการหารือยังไม่มีการสัมภาษณ์ใดๆและมอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศเตรียมแถลงต่อสื่อมวลชนนายปณิธานวัฒนายากรรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็บอกว่าในช่วงเช้าวันนี้ได้มีการหารือพหุภาคีระหว่างไทยกัมพูชาและอินโดนีเซีย โดยบรรยากาศการหารือนั้นเป็นไปอย่างไม่เป็นทางการนะคะระหว่างนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีนายกสิทธิ์พิลมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชานายฮอนำฮงรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาพร้อมด้วยนายซูซิโลบัมบังยูโดโยโนประธานาธิบดีสาธารณรัฐอินโดนีเซียนายมาร์ตี้นาตาเลกาวารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอินโดนีเซียในฐานะประธานอาเซียน และเป็นคนประสานงานให้เกิดการเจรจาครั้งนี้เกิดขึ้นใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะคะโดยภายหลังการหารือเสร็จสิ้นแล้วทุกฝ่ายต่างปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์แล้วก็ไปเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนในวันนี้ทันทีและในส่วนของไทยนะคะกระทรวงการต่างประเทศจะเป็นผู้แถลงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งอาจารย์ปณิธานบอกว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะคะการพูดคุยนั้นถือว่าทางกัมพูชากลับเข้าสู่กระบวนการพูดคุยตามที่ไทยเรียกร้องโดยนายกรัฐมนตรีของไทยยังเน้นย้ำเรื่องของสันติภาพในพื้นที่ความขัดแย้งอยากให้กัมพูชาแก้ไขปัญหายุติการใช้กำลังในพื้นที่เด็ดขาดโดยประเทศต่างๆในอาเซียนเห็นตรงกันนะคะว่า ไม่อยากให้ความขัดแย้งของสองประเทศขยายออกไปนอกอาเซียนทำให้กัมพูชาเริ่มมีความเข้าใจ อนาคตนะคะกระทรวงและหน่วยงานต่างๆ ของทั้งสองประเทศเนี่ยจะต้องมีการพบปะและประสานงานกันอีกครั้งค่ะ
ค่ะในการหารือกันพหุภาคีวันนี้เนี่ยนะคะก็มีสถานีโทรทัศน์อาเซียนเนี่ยนะคะก็มีการรายงานบรรยากาศในการพูดคุยกันด้วยก็บอกว่าหลังจากที่มีการหารือกันเนี่ยใช้เวลาราว1
ค่ะ
ชั่วโมงไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยไม่มีการให้สัมภาษณ์ภายหลังการหารือด้วย แล้วก็ยังระบุอีกนะคะว่า หลังจากการหารือกันแล้วทั้ง3ฝ่ายเดินออกนอกห้องประชุมนะ มีสีหน้าค่อนข้างเคร่งเครียด แล้วก็เดินแยกกันไปคนละทิศคนละทางเรียกว่าเหมือนกับมาไม่ได้นัดหมายกันเนี่ยนะคะเข้าห้องผิดกันหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็เข้าไปเจอกันออกมาก็ไม่ได้พูดกันเหมือนกับไม่รู้จักกันเนี่ยนะคะก็แยกกันไปคนละทิศคนละทาง
ค่ะ
อย่างไรก็ตามพี่น้องครับบรรยากาศของความตึงเครียดวันนี้ก็สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะที่มีการปะทะกันแล้วก็มาปะทุขึ้นอีกครั้งในบรรยากาศการประชุมอาเซียนที่เปิดฉากขึ้นเมื่อวานนี้ที่เต็มไปด้วยความเคร่งเครียดทีเดียวโดยเฉพาะเมื่อสมเด็จฮุนเซนกล่าวสุนทรพจน์โจมตีไทยอ้างว่าการปะทะกันระหว่างทหารไทยกับกัมพูชามีสาเหตุมาจากการรุกรานของไทย โดยเฉพาะกรณีกลุ่มธรรมยาตรา3คนข้ามรั้วลวดหนามเข้าไปยังพื้นที่พิพาทจนถูกทหารกัมพูชาจับกุมเป็นเหตุให้กองทัพไทยส่งทหารเข้าไปประจำการในพื้นที่ พี่น้องฟังดีๆนะคะฮุนเซนระบุว่ากัมพูชาอยู่ในระหว่างฟื้นฟูประเทศโดยมีเป้าหมายหลักคือลดความยากจนและพัฒนาเศรษฐกิจดังนั้นกัมพูชาจึงไม่มีเหตุผลหรือประโยชน์อันใดที่จะรุกรานหรือสร้างความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านจริงไม่จริงคะพี่น้อง ฮุนเซนบอกว่ากำลังอยู่ในระหว่างพัฒนาฟื้นฟูประเทศพัฒนาเศรษฐกิจลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม แล้วจะมีเหตุผลอันใดเล่าที่กัมพูชาจะมารุกรานและสร้างความขัดแย้งให้กับประเทศเพื่อนบ้าน ตอนนี้ละครช่อง3กำลังฮิตถ้าใครดูเรยาก็คงจะบอกว่าพฤติกรรมนี้เหมือนกับเรยาจริงไม่จริงพี่น้อง นะฮุนเซนพูดออกมาแบบนี้ซึ่งหลายคนก็จับได้ว่ามันเป็นคำพูดที่ค่อนข้างจะเป็นเท็จนะ
ค่ะก็
รัฐมนตรีค่ะ
รัฐมนตรีอาเซียนนะคะคนหนึ่งก็เลยบอกว่าการที่ผู้นำของกัมพูชาแสดงท่าทีค่อนข้างจะกล้าวร้าวออกมาแบบนี้เนี่ยนะคะก็เลยทำให้บรรดาผู้นำอาเซียนนั้นต่างก็ตกใจกับถ้อยคำของผู้นำกัมพูชาและก็เลยหยิบยกประเด็นข้อพิพาทกับไทยขึ้นมาพูดในที่ประชุมใหญ่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะหัวข้อดังกล่าวหัวข้อระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยไม่ได้อยู่ในวาระการประชุมอย่างเป็นทางการของการประชุมนะคะเพียงแต่ว่าจะใช้เวทีอาเซียนนี้เปิดให้ผู้นำไทยแล้วก็กัมพูชานั้นหารือกันนอกรอบเท่านั้นค่ะ มาดูฝากฝั่งของนายกรัฐมนตรีของไทยบ้างนะคะนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้นก็ได้ตอบโต้ทางนายกรัฐมนตรีฮุนเซนไปว่าไทยไม่เคยลุกรานกัมพูชาตรงกันข้ามนะคะไทยเราคอยช่วยเหลือกัมพูชามาโดยตลอดตั้งแต่หลังสงครามกลางเมืองผู้นำไทยบอกว่ากัมพูชานั้นละเมิด MOU 2543 ซึ่งระบุว่าบริเวณรอบปราสาทพระวิหารต้องไม่มีกำลังทหารหรือประชาชนอยู่ในพื้นที่พิพาท ซึ่งฝ่ายไทยก็ยังยืนยันจุดยืนเดิมนะคะว่าเราจะยอมให้ผู้สังเกตการณ์จากอินโดนีเซียเข้ามาตรวจสอบพื้นที่ได้ แต่มีเงื่อนไขว่ากัมพูชาต้องถอนทหารและชาวบ้านออกจากพื้นที่โดยรอบปราสาททั้งหมดก่อน และผู้สังเกตการณ์ต้องไม่ติดอาวุธค่ะ
ค่ะนายกฮุนเซนและนายฮอนำฮงรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชาเนี่ยนะคะปฏิเสธข้อเสนอของไทยในทันทีระบุว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะให้กัมพูชาถอนทหารออกจากดินแดนของตัวเองฝ่ายไทยต่างหากที่ควรต้องถอนทหารออกไปจากบริเวณโดยรอบปราสาทพระวิหารตั้งแต่วันที่ศาลโลกตัดสินว่าปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชาแล้ว
นี่แหละเป็นอีกข้อสังเกตหนึ่งว่าเขาโกหกนะคะ
เอา ค่ะ
ถ้าเขาอ้างคำตัดสินของศาลโลกจริงๆเนี่ย
ค่ะ
เฉพาะตัวปราสาทเท่านั้นที่เป็นของกัมพูชาพื้นที่โดยรอบเป็นของไทยนะคะ
ค่ะนะตั้งแต่ปี 2505 เนี่ยฮะศาลโลกก็ได้ตัดสินว่าพื้นที่ ไม่ใช่พื้นที่ปราสาทพระวิหารเนี่ยให้ตกเป็นของกัมพูชา
ปราสาท เฉพาะตัวปราสาทค่ะ
แต่ว่าพื้นที่ไม่ได้มีการตัดสินไม่ได้มีการเอาแผนที่1:200,000ของกัมพูชาไปพิจารณาร่วมด้วยแต่อย่างใดและพี่น้องจำได้ไหมคะปราสาทพระวิหารที่ตกเป็นของกัมพูชานั้น เขาใช้เหตุผลอะไรในการตัดสินนะใช้กฎหมายปิดปากใช่ไม่ใช่พี่น้องใช้กฎหมายปิดปากแต่ว่าไม่ได้ใช้แผนที่1:200,000นะเพราะฉะนั้นแล้วพื้นที่โดยรอบปราสาทพระวิหารที่แม้แต่ศาลโลกในครั้งนั้นก็ยังไม่กล้าตัดสินว่าพื้นที่นั้นเป็นของกัมพูชานะแล้วมาจนถึงวันนี้กัมพูชาจะมาอ้างสิทธิ์ว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นของเขาได้อย่างไรกันนะคะก็เป็นคำถามที่เกิดขึ้นว่ากัมพูชาเนี่ยไปยึดถืออะไรจากไหนมาอย่างไรนะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงในสังคมเนี่ยนะคะเพราะว่าศาลก็ไม่ได้ตัดสินพื้นที่โดยรอบปราสาทพระวิหารแต่อย่างใดผู้นำชาติอาเซียนนะคะก็กังวลกันว่ากรณีพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชาจะสั่นคลอนความมั่นคงของอาเซียนและขัดขวางเป้าหมายการรวมตัวเป็นประชาคมในปี 2015 ผู้นำมาเลเซียและลาวสนับสนุนให้อาเซียนแก้ปัญหาในบ้านของตัวเองขณะที่ประธานาธิบดีเบนิโย อาควิโนแห่งฟิลิปปินส์นะคะก็เสนอตัวเป็นตัวกลางในการเจรจาหยุดยิงถ้าหากอินโดนีเซียร้องขอความช่วยเหลือมาค่ะ
ค่ะ